เนี่ย รู้ว่าแม่จะไปต่างจังหวัด แม่ไปต่างจังหวัดแค่หกวันนะลูก เดี๋ยวพี่ยาเข้ามาดูนะ เดี๋ยวพี่ยาเข้ามาดูมาให้อาหารนะคะ ทุกเช้า แล้วก็เทอาหารเม็ดให้ ไม่งอแงเนาะ แม่ไปทำธุระแม่กลับไปหายาย เข้าใจไหม แม่ไปหายายแค่ไม่กี่วัน แค่หกวันเองหนูหนูอยู่บ้าน อยู่บ้านนะคะ เนาะนอนกอดน้องดูบ้านให้หม่ามี้ด้วย นะ แล้วก็ห้ามวิ่งออกไปข้างนอกบ้าน ถ้าพี่ยาเปิดประตูเข้าใจไหม เข้าใจไหม ดูน้องให้แม่ด้วยนะ นะ อืม ไม่งอแงอืม ไม่งอแงเงี้ยเงี้ยเงี้ยตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยวิ่งตาม เงี้ยเงี้ยเงี้ยแต่เช้าเลยเนี่ยน่าสงสาร รู้ว่าแม่จะไม่อยู่ รู้ว่าหมามีจะไม่อยู่ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย อืม <laughs> เนาะ เข้าใจไหม อันนี้เขารู้เรื่องจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้พูดกับเขาด้วยภาษาเรา อืม โอเค โอเค เงียบๆ เนาะ เดี๋ยวพี่ยาส่งวิดีโอไปให้มีดูเนาะ เนาะ ว่าหนูอยู่ยังไงว่าหนูดื้อแค่ไหนเนาะ ถ้าหนูดื้อมากๆ มีอนุญาตให้พี่ยาตีตูดเข้าใจไหมห้ามดื้อนะคะ ดูน้องแล้วก็ดูพี่โอลี่ด้วย อืม อืม